สวัสดีค่ะ มามาจ้าวันนี้มาแกงเห็ดผึ้งฝรั่งนะคะ มาแกงเห็ดผึ้งฝรั่งอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแกงเห็ดหินค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อาหารของเราก็มีแกงเห็ดค่ะ ใส่บวบฝรั่งนะคะ บวบฝรั่งนี้จะใส่แบบกลมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ คือเปลือกของเขานี่ปอกแล้วนะคะ ปอกออกแล้วเอามาบดเลยค่ะ เอามาบดใส่พริกเลยค่ะเนี่ย ใช้แดนใช้แทนใบยานางได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีใบยานางค่ะ คือทำแบบนี้บดใส่พริกใส่อะไรลงไปเลยค่ะ เอาบวบลงไปเลยนะคะ ใส่บวบลงไปเลยจ้า ใส่บวบลงไปแล้วก็ใส่พริกที่เราบดนี้เลยค่ะ ลงไปเลย คือปลาร้าผงชูรสหรือว่าเกลือนี้ใส่ลงไปในเครื่องบดนี้แล้วนะคะ คือในหม้อนี้ไม่ต้องปรุงนะคะ เพราะว่าปรุงในนี้เสร็จหมดแล้วแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ พอเทลงไปเสร็จแล้วก็คนเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะได้น้ำเขียวเขียวแบบนี้เลยนะคะเนี่ยส่วนสามีนั้นแกไม่ทานด้วยนะคะ เพราะว่าเผ็ดอาหารบ้านเราแกก็ไม่ค่อยชอบแล้วเนาะ ก็เลยมาทำร้านกดเล็ดให้แกค่ะ เนี่ย นี่เลยค่ะ ให้สามีค่ะ เห็นไหมคะ แกก็จะหั่นแล้วของแก แกไม่ทานกับมันนะคะ แกจะทานกับผักค่ะ ผักนี้เตรียมไว้แล้วหั่นแบบนี้เลยนะคะ พอหลังจากหั่นเสร็จแล้ว พอเนื้อมันสุก เราก็เอาลงไปเลยค่ะ หั่นเนื้อนี้ลงไปวางไว้ในจานเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็เอามาดูเฉยๆเนาะ นี่เลย นี่เลยนะคะ อาหารเราก็ถ้าของเราเสร็จของสามีก็เสร็จไปด้วยกันเลยนะคะนี่เห็นไหมคะน่าทานนะคะ นี่เลยค่ะ พอเดือดแล้วนะคะเนี่ย พอแกงเดือดแล้วเนี่ย พอแกงเดือดปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ผัก ผักอีตูบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ แต่สีห่อไว้แบบนี้แล้วจ้ะ เอาออก ห่อไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ในช่องแข็งนะคะ พอเราจะกินเราก็ออกมาเหมือนกับแกงอ่อมบ้านเรานั่นแหละจ้ะ เหมือนกับคลิปแกงอ่อมนั่นแหละจ้ะ ก็ออกมาลงไปเลยค่ะ คนเลยนะคะ ก็จะได้แกงอ่อมแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แกงอ่อมแบบนี้เลยนะคะเนี่ย แกงเห็ดผึ้งฝรั่ง แกงเห็ดผึ้งฝรั่งใส่บวบค่ะ แล้วก็ใส่ผักคุณตู่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แกงลาวบ้านเราเนาะ อืม แกงลาวบ้านเราเนาะ เห็นไหมคะ ก็จะสุกแล้ว อาหารสามีก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เตรียมมาหั่นเลยค่ะทีเนี้ย พอเสร็จแล้วสุกแล้วเราก็เตรียมมาหั่นเลยค่ะ นี่เลย จะเตรียมหั่นแล้วนะคะ